สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับพวกเรานะครับ พูดดิ
AWS Studio
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคลิป
Pokemon Go ปะทะชีวิตจริงฮะ
โอ้ไม่ใช่ ทำคลิปคนธรรมดา versus คนเล่น Pokemon go จะเป็นยังไงก็ไปดูดีกว่าครับ
การเดินเล่นในสวนแบบคนธรรมดา
วนมาวนมา ดูนกชมสวน อ้าวอ้าวจะขึ้นต้นตาลแล้วมึงเอา ส่องดูเผื่อมีนาลีผล <laughs>
แบบจับโปเกมอน อย่างที่คุณเห็นเขาได้ติดงอมแงมกับการเล่นโปเกมอนโกและตอนนี้เขาได้เจอโปเกมอนอยู่หนึ่งตัว มันคือรัฐทุย คุณอาจจะไม่รู้จัก เพราะผมไม่รู้มาจากไหนซึ่งก็ เขาได้โปเกมอนมาแล้ว เดินเล่นกับเพื่อนแบบคนธรรมดา
เฮ้ยมึงสวยวะ
ยันโด400 ซีซี
เด็กเข้แม่งโคตรเร็วเลยว่ะ เหมือนแรงเอล
โอ้ยเจนโลลิ
ย่อ
ไม่ฝ่ายปัญหา
เออ ไปมึงดีกว่า
แบบจับโปเกมอน
แยกกันแยกกันสองหนึ่งไป ได้อะไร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 วะได้หอยคิงเว้ยได้หอยคิงเหรอ ได้กีฬาดอ
ถ่าย MV แบบคนธรรมดา แบบจับโปเกมอน ติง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  อาเซีย อาเซีย อา ออกกำลังกายแบบคนธรรมดา
ครับ
มาแข่งกันมา
มึงชนะกูไม่ได้หรอก
แบบจับโปเกมอน
โปเกมอนฮึบ ฮึบฮึบฮึบยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้
การนอนพักแบบคนธรรมดา
โหยหาความรักความเมตตา
ครับ
แบบจับโปเกมอน
ตั้ม
ตึดึง
เฮ้ยแต่ การนั่งพักแบบคนธรรมดา
ใช่
วิวสวยไหมเฮ้ยวิวสวย แบบจับโปเกมอน
ตั้ม
เฮ้ยโผล่มาสิวะเฮียกูเพิ่มฟีโรโมนแล้วเฮ้ยโผล่มาดิเฮ้ยกูหลาดเต็มตัวแล้ว
ไอ้ชาติ
เฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วเฮ้ย การนั่งชิงช้าแบบคนธรรมดา แบบจับโปเกมอน
ตั้ม
ก็จบมาสำหรับ อะไรนะคนธรรมดาปะทะ
ปะทะคนจับโปเกมอน
โปเกมอนโก
ซึ่งการทำคลิปนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะ
สถานที่นะครับ
ก็คือ
สวน60
พรรษา
พรรษาเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชินีนาถนะฮะซึ่ง
เฉลิม <laughs> ใช่หรือเปล่า
สวนนี้อยู่ที่อะไรนะ เขตอะไรวะ
ร่มเกล้า
เขตบางลาดกระบังวะ ฮะ ลมเก้าโอเคลมเก้า
เขตร่มเกล้านะครับ
ก็ลึก
กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สำหรับสถานที่ในการใช้ถ่ายทำนะครับ
แต่เราก็ไม่ได้ขอเขานะครับเอา
เราไม่ได้ขอเขาแต่ก็คือผมอยากให้ดูวิวรอบๆสวยดีนะเห็นไหม เนี่ยดูอีกด้านนึงก็ได้
ดูกี่ด้านก็สวยครับโดยเฉพาะเวลาเจอสาวนะ
โดยเฉพาะเจอสาวนี่ยิ่งสวยเลย
และที่สำคัญเลยก็คือเราก็ อยากจะขอความร่วมมือคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเราอยากจะมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปนะฮะ
คลิปต่อไปครับซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราออกมานอกสถานที่นะฮะ
ที่ไกลโคตร
ที่ไกลโคตรๆนะฮะซึ่งก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กระทืบลาย